สวัสดีตอนกลางคืนครับท่านผู้ชม วันนี้ตื่นขึ้นมาเที่ยงคืนนะครับ ก็จะไป ดูทุเรียน ว่าจะหล่นหรือไม่นะครับ ต้องเดินทางไปอีก หนึ่งกิโล โอ้ฝนตกดีครับ ที่หน้าบ้านมีทั้ง พริก มีทั้งดอกกุหลาบนะครับ ไม่ใช่ดอกกุหลาบครับ ดอกดาวเรืองครับท่านผู้ชม แหมพอลุกขึ้นมาแล้วงงเลยครับสวนี่ ครับเดี๋ยวพร้อมแล้ว เดินทางกันเลยครับ นี่ดาวเรืองกำลังออกดอก นี่ครับต้นทุเรียน แต่ต้นนี้หล่นจะหมดอยู่แล้วครับท่านผู้ชม จะหล่นไหมเอ่ย ทุเรียนนี้จะหล่นเป็นช่วงๆครับ ช่วงช่วงตอนใกล้สว่าง ช่วง มีไหมครับท่านผู้ชมไม่มีเลย ต้นนี้ ต้นนี้ไม่หล่นนะครับนี่ต้นทุเรียน เห็นไหมครับท่านผู้ชมนู่น ทุเรียน ทุเรียนบ้าน พันธุ์บ้านบ้าน ไม่หล่นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีก ไม่มีครับท่านผู้ชม นั่นต้นทุเรียน ต้นเริ่มเทิม แต่ไม่หล่น ไอ้นี้มังคุด สุมไฟไว้แล้วครับสุมไฟไล่ยุง เฝ้าทุเรียน ไม่หล่นเลยนะครับ สงสัยจะต้องมา สักประมาณตีสามครึ่งนะครับ ก่อนใกล้สว่างทุเรียนก็จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้ครับท่านผู้ชม อันนี้ลูกนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เสีย ก็คงจะกลับไปบ้านก่อน เดี๋ยวตอนใกล้สว่าง ค่อยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งครับ ขณะนี้เวลาตีห้าเลยครับท่านผู้ชม นี่ไง ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ อ่านี่ ทุเรียนบ้านนะครับนี่ ลูกเดียวนะครับ ผลลูกเดียว อ่าหล่นลงมาแล้วทุกคน ทุเรียน นี่ เป็นทุเรียนบ้านที่ต้องรอให้หล่นครับท่านผู้ชม ถ้าทุเรียนพันธุ์ก็ ต้องตัด เช้านี้หล่นลูกเดียว หล่นลูกเดียวครับท่านผู้ชม ที่บ้านหนึ่งลูกในสวนหนึ่งลูก สำหรับคืนนี้คัดเลือกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม คัด ลูกที่เสียออก ลูกที่ดีๆก็ได้เท่านี้ครับท่านผู้ชมคืนนี้ ได้แปดโลนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคืนนี้ทุเรียนบ้าน ขายบ้านบ้านอันนี้เขาสั่งแล้วนะครับ ทุเรียนบ้าน ต้องไปคอยเก็บใต้ต้นนะครับต้นสูงมาก ครับสำหรับ คลิปคืนวันนี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับวันนี้ฝนจะมาแล้ว ท่านผู้ชม รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย <laughs> ช่วงนี้ทุเรียน หล่นเป็นก๊กสองนะครับเป็นรุ่นที่สอง ก็เป็นทุเรียนบ้าน ถึงสะพานคลองน้ำตายแล้วครับ เลี้ยวขวา ระยะทางก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับจากบ้านลุงสะวิสห์นะครับท่านผู้ชม ช่วงทุเรียนหล่นนี่ กลางคืนก็ต้องมานะครับถึงแล้วนะครับ ที่ขนำ ทุเรียน เฝ้าทุเรียน อันนี้ภรรยาเฝ้าอยู่ครับ นี่ถึงแล้ว ไฟดับหมดแล้วครับท่านผู้ชม นี่ไม่รู้รอยใครเก็บไว้ โอ้